เรื่องราวของคนป่าเผ่าผีตองเหลือง หัวข้อต่อมาหลวงปู่ได้เขียนเอาไว้เกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าขนบธรรมเนียมประเพณี คนป่าเผ่าผีตองเหลืองอยู่ป่าเป็นพื้นโดยไม่ยอมออกมาให้คนเห็นโดยมากหากจะออกมาก็จะมาขอผ้าขอข้าวและเกลือและเหล็กไปทำเหล็กไฟ คนเผ่านี้บรรพบุรุษเดิมเขาเข้าใจว่าคงจะหนีเจ้าหนีนายเข้าป่ามานานแล้วดังจะเห็นได้จากประเพณีเขาที่ว่าห้ามเดินผ่านที่โล่งเตียนและที่ซึ่งเขาปลูกฝังไม่ว่าอะไรทั้งหมด แม้แต่ของปลูกในไร่นาหรือไร่ที่ได้ปลูกพืชลงแล้วพวกเขาเหล่านี้จะไม่เดินเข้าไปกล้ำกรายเลยไร่จะกว้างทางแสนจะกันดารเขาก็ต้องเว้นทั้งๆที่ไม่มีใครห้ามเขา นี่แสดงถึงคนเก่าเฒ่าแก่เขาจะหลอกลวงไม่ให้ออกไปในที่โล่งกลัวคนเขาจะเห็นเอานั่นเอง และที่ว่าผู้หญิงเห็นคนเข้าแล้วจะต้องถูกเสือกินก็เหมือนกัน การเข้ามาขอกินข้าวหรือข้าวสาลีหัวเผือกหัวมันต่างๆเขากินจนหมดไม่มีเหลือเราได้บอกให้เขาเอาไปปันผู้หญิงกินบ้างเขากลับตอบว่าไม่ได้เขาได้กินแล้วมันจะติดรสมันจะเคยตัว เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในสังคมคนมูเซอร์ดูท่าทีของเขาเหล่านั้นแสดงอาการกลัวคนแปลกหน้าโดยเฉพาะคือกลัวเจ้านายเดินไปช้าๆมีการสำรวมระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาอย่างน่าสงสาร เวลาเข้าป่าจะคล่องตัวเรามองตามแทบไม่ทัน เห็นแต่ใบไม้ปลิวกับเสียงควบคาบควบคาบเท่านั้น หัวข้อต่อมาที่หลวงปู่เขียนถึงคนป่าผีตองเหลืองคือหัวข้อการสมรส หญิงชายต่างมีอิสระในตัวของตนเองเช่นธรรมดาสามัญของคนเราทั่วไป ต่อเมื่อชายใดมีโชคลาภร่ำรวยได้เนื้อได้อาหารมาหญิงใดชอบหญิงใดรักก็จะไปนอนเป็นคู่เคียงด้วย ส่วนจะแบ่งกันอย่างไรก็ไม่ได้ถามเขา การเลี้ยงลูกจะเป็นภาระของผู้หญิงแต่ฝ่ายเดียว หลวงปู่มีใจเมตตาที่จะช่วยสงเคราะห์คนป่าเผ่าผีตองเหลืองพวกนี้แต่ได้รับการปฏิเสธเพราะขัดกับประเพณีและความเชื่อที่พวกเขาถูกอบรมสั่งสอนมา ซึ่งหลวงปู่ได้เขียนอธิบายไว้ดังนี้ เขาเคยเข้ามาหาเรา เราได้สัมภาษณ์เขาหลายเรื่องจึงรู้เรื่องของเขาดี เราเห็นเขาแล้วคิดสงสาร เพราะเขาเป็นคนเผ่าไทยเดียวกันกับเรา พูดรู้เรื่องกันทุกๆคำ รูปร่างหน้าตาก็เหมือนกันกับพวกเราทั้งสิ้น ในใจเราคิดอยากสงเคราะห์เขาให้มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง อย่างน้อยก็ให้เหมือนกับเผ่ามูเซอร์หรือเผ่าอื่นๆที่อยู่บนเขา หากเขาจะรับสงเคราะห์แล้วเราตั้งใจจะรายงานเป็นทางการไป หาเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เพื่อจะได้สงเคราะห์เขาต่อไปด้วยเครื่องมือและเครื่องใช้ ตลอดจนพืชพันธุ์ต่างๆ ภายหลังเขามาหาเรา เราได้ทาบทามเขาดูว่า การที่ได้บริโภคข้าวก็ดี บริโภคข้าวโพดและเผือกมัน ตลอดถึงพริกเกลือก็ดี รู้สึกอย่างไรบ้าง อร่อยไหม เขาตอบว่าอร่อยดี เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นให้พากันมาอยู่เป็นกลุ่มอย่างมูเซอร์ แล้วพากันทำไร่ปลูกข้าว และกินเผือกมันจะดีไหม พอเราพูดได้เท่านั้นเขารีบพูดสวนค้านขึ้นมาทันทีว่า พวกข้าน้อยเป็นคนป่า ทำไม่ได้ ถ้าทำเข้าแผ่นดินจะปลิ้น เป็นคำพูดของคนรุ่นเก่าที่พูดคัดค้านอย่างรุนแรง คือหมายความว่าสิ่งนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าทำได้ก็ต้องทำให้แผ่นดินพลิกกลับ เอาข้างล่างขึ้นมาเป็นข้างบน พอเราได้ยินเขาพูดอย่างนั้น โครงการของเราก็เลยยุติลงเพียงแค่นั้น เป็นที่น่าเสียดาย ผู้ที่ได้มนุษย์สมบัติอันล้ำค่า แต่หาได้ทำให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควรไม่ เพราะเกิดในถิ่นอันไม่สมควร แต่บุคคลที่น่าสงสารมากกว่านั้นคือ ผู้ที่เกิดมาแล้ว ได้รับความสมบูรณ์พูนสุขพร้อมด้วยประการทั้งปวง ตลอดถึงการศึกษาแล้วประมาท จมอยู่ในความสุขนั้นๆอันหาสาระไม่ได้ นอนให้กาลเวลาเขมือบอายุ ชีวิตให้สิ้นไปโดยไร้ประโยชน์ก็ยังมีเป็นอันมาก ข้าพเจ้าขออนุญาตทบทวนว่า เหตุการณ์ขณะนี้อยู่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่เทศเทศรังสี และหลวงปู่อ่อนศรีสุเมโท รวมเป็นสามองค์ ยังได้พักจำพรรษาที่บ้านปู่พญาบนดอยมูเซอร์ เขตอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพรรษาที่สิบสี่ของหลวงปู่เทศ และท่านมีอายุ สามสิบหก ปี ในบันทึกของหลวงปู่มีดังต่อไปนี้ ในพรรษานี้นอกจากท่านอาจารย์จะพยากรณ์สิ่งต่างๆแล้วยังปรารภว่าท่านยังมีภาระที่จะต้องรับหมู่คณะต่อไปอีก แล้วก็ปรารภที่จะตั้งสำนักทางเชียงใหม่ เสนอให้เราช่วยพิจารณาอีกด้วย เราดีใจที่ท่านคิดจะรับเป็นภาระหมู่อีก แล้วจึงปรารภถึงคนทางภาคอีสานว่าเหมาะสม ควรแก่การปฏิบัติธรรมมากกว่าทุกๆภาค โดยเฉพาะแล้วภาคเหนือได้ผลน้อย เราได้ชี้ให้ท่านเห็นว่า ดูแต่อาจารย์มาอยู่ทางนี้ได้เจ็ดแปดปีแล้ว มีใครบ้างที่ออกปฏิบัติตาม หมู่ที่ตามท่านอาจารย์มานี้ล้วนแต่เป็นลูกศิษย์เก่าคนภาคอีสานทั้งนั้น บัดนี้คนทางภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นพระและฆราวาส มีเจ้าคุณธรรมเจดีย์เป็นต้น ต่างก็พากันบ่นถึงท่านอาจารย์ กระผมมานี้ทุกคนร้องขอให้กระผมอาราธนาให้ท่านอาจารย์กลับทั้งนั้น ส่วนการจะกลับทางไหนเขายอมยินดีรับภาระทั้งหมด ขอให้กระผมบอกข่าวเขาก็แล้วกัน แล้วท่านก็ปรารภถึงภูเขาทางอำเภอนาแก ว่าน่าอยู่น่าสบายมาก ท่านชอบภูเขาเช่นนี้ พวกเราพากันไปอยู่ทางโน้นเถอะ แต่ว่าท่านต้องเป็นนายประตูให้ผมนะ หากใครมาหา ถ้าท่านเห็นไม่สมควร ขออย่าได้ปล่อยให้เข้ามาหาผม ในหัวข้อนี้บ่งบอกอย่างชัดเจนว่า หลวงปู่เทศเป็นศิษย์ผู้ทำการนิมนต์องค์หลวงปู่มั่น ให้กลับไปโปรดลูกศิษย์ลูกหาที่รออยู่ทางภาคอีสาน หลวงปู่มั่นได้เดินทางกลับภาคอีสานจริงๆ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ดังที่ได้กล่าวในเล่มก่อนๆ และหลวงปู่ก็ได้บันทึกเหตุการณ์หลังออกพรรษาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ว่า หลังจากออกพรรษาแล้ว หลวงปู่มั่นได้กลับลงมาทางอำเภอพร้าวอีก ส่วนเรากับท่านอ่อนศรีได้ขออนุญาตท่านอาจารย์อยู่ประกอบเพียรในบริเวณนั้นต่อไป เพื่อให้สาสมแก่ใจ ต่อมาไม่กี่วัน ท่านได้พาอาจารย์สาร อาจารย์แหวน อาจารย์ขาว คืนกลับมาหาเราอีก แล้วท่านก็ปรารภในการที่จะจัดตั้งสำนักรับหมู่คณะอีก เราได้ยืนกรานตามคำเดิม หากตั้งทางภาคนี้ผมไม่เห็นด้วย แต่ถึงอย่างไร ถ้าท่านอาจารย์ตั้งอยู่ทางภาคนี้จริงแล้ว หลังจากท่านอาจารย์ตั้งสำนักแล้วสามปี ผมจึงจะไปช่วยเหลือ คณะของท่านอาจารย์ได้พักอยู่ด้วยสองคืนแล้วก็แยกย้ายกันไป ท่านอาจารย์สาร อาจารย์แหวน และอาจารย์ขาว กลับลงมาทางอำเภอพร้าว ท่านอาจารย์มั่นกับท่านมนู เลยลงไปทางอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย แล้วจำพรรษาทางโน้นเลย ส่วนเรากับท่านอ่อนศรียังพากันประกอบความเพียรอยู่ณที่นั่นต่อไป เมื่อท่านแยกย้ายกันหมดแล้ว เรากับท่านอ่อนศรีได้แยกย้ายกันอยู่คนละแห่ง คือท่านอ่อนศรีอยู่ที่เดิม เราได้แยกไปอยู่ภูเขาอีกลูกหนึ่ง